วันนี้พาวัยรุ่น Gen Z กับวัยรุ่น Gen X มาเที่ยวงาน ที่ พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ นี่พาวัยรุ่นมาเที่ยวงานรัตนโกสินทร์ เดี๋ยวรอก่อนรอถ่ายรูปกันพ่ออยู่ไหนละ งานใต้ร่มพระบารมี 242 ปีกรุงรัตนโกสินทร์ นี่พาวัยรุ่นมาเที่ยว
อาหารสินค้าต่างๆนะครับทางภูมิปัญญานะครับมีฝีมือ
ถ่ายรูปกันไหมคุณพ่อทางเข้าที่ระลึกก่อนหนึ่งรูป
นะครับตอนนี้นะครับก็รีบ
มาแล้วมาแล้วแล้วข้างในสวยมุมนี้ก็ดีนะมุมเฉียงๆได้เห็นศาลาข้างในอ่ะ ให้พ่อถ่ายอ่ะ
นี่น่าจะยาวอ่ะ
คุณพ่อบอกจะถ่ายภาพนิ่งกลายเป็นวิดีโอ
พี่ก็เพิ่งออกมาจากกอง
พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติค่ะพระนครใกล้สนามหลวง